ที่สำคัญที่สุดคือ ประโยคะ ได้แก่ความเพียร ในทางที่ถูกเป็นประโยคะสมบัติ กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่สุจริตที่เป็นประโยคะสมบัติ ส่วนความเพียรในทางที่ผิดนี่เป็นประโยคะวิบัติ นี่สำคัญมากนะประโยคะเนี่ย ในองค์ทั้ง4องค์เนี่ย องค์ของประโยคะเนี่ย มีส่วนสำคัญมาก ถ้าในปัจจุบันถ้าปรารถนาจะให้กุศลให้ผลเนี่ย ทำกุศล เพียรในการทำดี ไม่ท้อต่อการที่จะกระทำสิ่งที่ดีงามทั้งหลายเหล่านี้ ลองขวนขวายเต็มที่สิ ยังไงยังไง กุศลก็ต้องให้ผล ก็อย่างพวกเราเนี่ย โอ้โหพวกเราเกิดมาทั้งกาละสมมุตินะก็ไม่ค่อยได้เรื่องคติก็ไม่ค่อยอุปธิก็ไม่ได้เรื่องเลย แต่เราใช้ข้อสุดท้ายเต็มที่เลย ขยันหมั่นเพียรแล้วเจริญกุศลอย่างต่อเนื่อง เข้าใจเรื่องปัจจัยเราจะให้ตัว นานาคณิกกรรมะคือทำกรรมเนี่ยเมื่อวานนี้จะให้ส่งผลในวันนี้ให้ได้เงี้ย ทำกรรมวันนี้จะได้ให้ผลในวันพรุ่งนี้ให้ได้ เจริญทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งหลายเต็มที่เลยทำกุศลเต็มที่ ทุกช่องทางทำหมดอย่างพวกเราที่กำลังทำกันอยู่เนี่ย เพราะพวกเราเนี่ยบาปมันให้ผลง่ายใช่ไหมแต่กุศลมันให้ผลยากเนี่ย เลยไม่ท้อเลยอ่ะ เพียรพยายามพอมีกิจกรรมกุศลใดๆต่างๆพวกเราทุ่มตัวเข้ามาทำเต็มที่เลย แล้วเปิดทุกช่องทางที่จะให้กุศลให้ผล เรียบร้อย กุศลจะให้ผลพวกเราทันทีฉะนั้นประโยคะสมบัตินี่สำคัญมาก สำคัญจริงๆลองเพียรพยายามนะเนี่ยพวกเราความจำไม่ดีใช่ไหม เอาใครความจำไม่ดีท่องหลุดท่องลืมเนี่ย นั่นแหละ มนสิการใส่ใจอย่างต่อเนื่องใส่ใจอย่างต่อเนื่องเรียบร้อยเลยความจำดีขึ้นมาเอาพูดอย่างท่านไหนมาใหม่ๆเอ๊ะคนจบปริญญาโททางด้านวิทยาศาสตร์มาอามาก็นึก เฮ้ยทำไมจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยจำหลุดจำหลุด อามาก็เลยให้วิธีการ ทุกวันนี้จำแม่นขึ้นมา เนี่ยประโยคะสมบัติ ทุกวันนี้ความเข้าใจในเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้าใจได้ดีขึ้นมากเนี่ย นี่มาจากคนความจำไม่ดีนะเนี่ย อามาก็
ดีครับ
บอกเอ๊ะแปลก
ไปทำงานไม่ดี งานผิด
อามานึกว่าคนเรียนระดับสูงๆมานี่ความจำต้องเฉียบคมมากถึงเรียนได้ดีขนาดนี้อะไรเงี้ย แต่กับความจริงท่านอาจจะไปเครียดอะไรมาก็ไม่รู้พวกเราลองเปลี่ยนประโยคะสิ เปลี่ยนหมดกรรมเนี่ยมันมีผลมากเป็นนานาคณิกกรรมมาแล้วประกอบกรรมที่เป็นกุศล นะเข้านะเข้ากลายเป็นคนเข้าใจธรรมะอย่างลึก อย่างลึกได้เลย อาเสวนาที่เป็นกุศลอย่างต่อเนื่อง แล้วมันเป็นอนันตระปัจจัยอย่างต่อเนื่องด้วยใช่ไหม ทั้งตัวเหตุปัจจัยก็เอากุศล อารมณปัจจัยก็มนสิการอารมณ์ใดก็แล้วแต่ต้องให้เป็นปัจจัยแก่กุศลเนี่ย แล้วก็ อนันตระ สมนันตระทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นถ้ากุศลชวนะเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเอาชุดนี้เกิดขึ้นให้เป็นกุศล ให้เป็นอัธยาศัยสหชาตะ ก็ต้องหมั่นมนสิการให้เป็นสหชาตะที่เป็นตัวกุศลเป็นปัจจัยแก่กุศล อัญญมัญญะก็เหมือนกัน ให้กุศลต่อกุศลเกิดขึ้นมาบ่อยมันก็เอื้อต่อกันและกันมันก็เป็นปัจจัยต่อกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นต้นเกิดขึ้นมันเป็นพลังเลยแต่เนี้ย ตลอดถึงนั่นแหละมาถึงตัวนิสยะ อุปนิสยะ ปุเรชาตะปัจฉาชาตะ อาเสวนะแล้วก็กัมมะ เราเข้าใจในเรื่องของกรรมที่เป็นกุศลแล้วก็ระดม ประโยคะที่เป็นกุศลให้ต่อเนื่อง กุศลจะให้ผลเราในชาตินี้ กุศลที่ทำปัจจุบันจะให้ผลในปัจจุบันนี้ทั้งโลกิยะกุศลโลกิยะกุศลก็ให้ผล จนถึงขนาด เป็นปัจจัยให้ได้โลกุตระกุศลเป็นต้นได้ในอัตภาพนี้นี่ขนาดนั้นนะ